สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ร่วมมือกับสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ หรือฟีฟ่าเตรียมลงพื้นที่โครงการ FIFA TDS Talent ID 2025 โครงการค้นป่าหาช้างเผือกเลก 2 โดยเริ่มที่ภาคใต้เป็นภาคแรกในช่วงวันที่ 26 ถึง 27 เมษายน 2568 สำหรับโครงการดังกล่าวนำโดยเคลลีครอส ผู้เชี่ยวชาญพิเศษระดับสูงจากฟีฟ่าพร้อมด้วยทรงยศกลิ่นศรีสุข ผู้อำนวยการเทคนิคสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย และโค้ชโต่ย ศิริศักดิ์ยอดญาติไทย หัวหน้าคณะคัดเลือกผู้เล่นเยาวชนโครงการ Talent ID 2025 ซึ่งเลก 2 ภาคแรกประจำปี 2025 ได้แก่ภาคใต้ โดยมีกำหนดการดังนี้ วันเสาร์ที่ 26 เมษายน 2568 ณ สนามกีฬาเมืองหลักภาคใต้ พรุค้างคาว จังหวัดสงขลา วันอาทิตย์ที่ 27 เมษายน 2568 ณ สนามเมืองตรังสเตเดียม จังหวัดตรัง สำหรับผู้ที่มีรายชื่อทุกคนมาลงทะเบียนตามสถานที่ดังกล่าวได้ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกา 45 นาทีเป็นต้นไป ซึ่งต้องเตรียมบัตรประชาชนสำหรับยืนยันตัวตน และอุปกรณ์ส่วนตัวให้พร้อมอาทิรองเท้า และสนับแข้ง อนึ่งโครงการดังกล่าวยังมีทีมงานสเกาต์จำนวน 12 คน ทั้งชายและหญิง ที่ออกไปเฟ้นหานักฟุตบอลเยาวชนที่มีศักยภาพตามรายการแข่งขันต่างๆ ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย เพื่อเก็บข้อมูลจุดเด่นของแต่ละบุคคลเข้าสู่ระบบฐานข้อมูล Talent ID พร้อมทั้งติดตามการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตามหลักเกณฑ์ T plus MASC Talent Motricity Availability Smart และ Commitment สำหรับการคัดเลือกนักฟุตบอลเยาวชนประจำภูมิภาค จะนำข้อมูลจากระบบฐานข้อมูล Talent ID เพื่อเข้าสู่การคัดเลือกรอบภูมิภาคต่อไป โดยที่การคัดเลือกจะไม่เน้นที่ผลแพ้ชนะ แต่จะเน้นให้น้องๆ ได้แสดงศักยภาพหรือจุดเด่นของตนเองออกมาอย่างเต็มที่ โดยโครงการ FIFA TDS Talent ID จะจัดขึ้นในช่วงกุมภาพันธ์ ถึงพฤษภาคม 2025 เพื่อคัดเลือกนักฟุตบอลเยาวชนที่เกิดในพุทธศักราช 2552 และ 2553 ทั้ง 10 โซนภูมิภาค หลังจากนั้นจะเก็บตัวคัดเลือกในรอบประเทศทั้งหมด 44 คน เพื่อคัดเลือกนักกีฬาเข้าสู่ทีมชาติเยาวชน รุ่นอายุ U16 หรือรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี เพื่อเตรียมแข่งขัน 2 รายการคือการแข่งขันรายการ AFC Asian Cup U17 Qualification เพื่อเป้าหมายสู่ FIFA World Cup U17 ในปี 2026 ต่อไป
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN